ใบเตยสุธีวันค่ะ ล่าสุดเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ ซูบผอมจนจำแทบไม่ได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดไต่สวนคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวของนางสาวสุธีวันกุญชร หรือว่าใบเตยค่ะ อดีตนักร้องนักแสดงสาวชื่อดังนะคะจำเลยที่ 3 ในคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ค่ะโดยทางด้านของนายชาญวิทย์ทวีสินหรือว่าลุกส์นะคะ เป็นน้องชายเนี่ยได้มีการยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์เป็นเงินสด 5 ล้านบาทค่ะ มีพาสปอร์ตตัวจริง พร้อมกับขอติดกำไล EM นะคะ การประกันตัวเนี่ยก็มีรายงานออกมานะคะ ว่าใบเตยเนี่ยคือเหมือนตอนที่เข้าไปฟังคำไต่สวนก็อยู่ในชุดผู้ต้องขังหญิง รูปร่างค่อนข้างจะซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ผมยาวขึ้นเล็กน้อยนะคะ จนสามารถมัดผมได้ แล้วก็มีการสวมแมสตลอดเวลาค่ะ รวมถึงมีท่าทีที่ค่อนข้างจะสงบนิ่งซึ่งทางด้านของใบเตยค่ะ มีการพูดคุยกับน้องชายนะคะ แล้วก็พูดคุยกับทนายความเป็นระยะระยะค่ะ โดยในวันนี้ศาลไม่อนุญาตให้สื่อมวลชน หรือว่าบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปร่วมรับฟังการไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวของใบเตยในครั้งนี้นะคะ แต่ว่าทางด้านของนายชาญวิทย์เนี่ยก็ออกมาบอกค่ะ บอกว่า เหมือนมีการพูดคุยกับพี่สาวแล้ว ได้มีการคุยกับใบเตยแล้ว ใบเตยเนี่ยมีความแบบกังวล มีความเครียด หลักๆเลยคือตัวเธอเองค่ะ เป็นห่วงลูกสาว แล้วก็ขอให้ลูกเนี่ยเล่าเรื่องราวของลูกให้ฟัง รวมถึงใบเตยเองค่ะ ยังมีความหวังทุกครั้งที่ยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว แต่ก็ผิดหวังมาโดยตลอดนะคะ ถึงวันนี้ค่ะผู้ชมคะถือได้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่สมหวังมาบ้างแล้วนะคะ ก็คือแม้ว่าจะมีความหวังมากขึ้น ก็รวมถึงตอนนี้ก็คือเหมือนว่าช่วงเย็นของวันนี้จะมีการปล่อยตัวนั่นเองค่ะ แต่ว่าก็ค่อนข้างจะเครียดอยู่ดีคุณผู้ชมค่ะด้วยอะไรที่หลายๆอย่างที่มันยังคาราคาซังอยู่นะคะ ก็ถือว่าวันนี้เธอเองก็ได้มีการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ